มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มกรรชัยเล่าถึงไมค์ถามคำถามสะเทือนใจ หลังเปิดใจเรื่องลูกค่ะ จากกรณีหนุ่มไมค์พิรัชต์นะคะ เปิดใจครั้งแรก หลังซาร่า คาซิงกินีค้านขอสิทธิ์ปกป้องลูกและอ้างนะคะ ฝ่ายชายขอลดค่าใช้จ่าย ว่าที่ร้องต่อศาลเพื่อให้ได้สิทธิปกครองร่วมแล้วก็ดูแลลูกนั้นไม่ได้ปกครองแต่เพียงผู้เดียว ยืนยันไม่ได้พรากลูกจากแม่นะคะ การมีสิทธิปกครองร่วม ไม่ได้ทำให้สิทธิ์ความเป็นแม่ลดลงนะคะ เพียงแค่อยากเจอลูก ไม่อยากแค่จ่ายเงิน และไม่ได้เจอลูก ตนอยากเห็นลูกเติบโตค่ะ โดยล่าสุดนะคะ พบว่าไมค์ได้เดินทางไปออกรายการโหนกระแส และมีการเปิดเผยรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการต่อสู้ในครั้งนี้นะคะ ซึ่งในรายการไมค์กลั้นน้ำตาไว้ไม่ยอมให้ไหลออกมา แต่พบว่ามีการเผยแพร่คลิปหลังจากรายการ พบว่าไมค์เองได้ร้องไห้ออกมาอย่างอัดอั้นนะคะ โดยหนุ่มกรรชัยได้เข้าไปปลอบ ล่าสุดนะคะ หนุ่มกรรชัยได้ทวีตผ่านทวิตเตอร์ว่า ไมค์ถามพี่ว่าสิ่งที่ไมค์เป็นอยู่มันอ่อนแอและมันดูน่าสมเพชมากไหมครับ ในสตูพี่ไม่มีโอกาสตอบ แต่พี่ขออนุญาตตอบในนี้นะครับ พี่จะบอกไมค์ว่าไมค์ไม่ได้น่าสมเพชเลยครับ แต่ไมค์สมบูรณ์มากกว่าครับ ไมค์สมบูรณ์แบบทางด้านความคิดที่สุดแล้วสำหรับการเป็นพ่อคนครับ #ไมค์พิรัชต์ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ